สวัสดีครับพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็ มาเจอกับผมกับบรรยากาศเย็นๆนะครับ เหมือนเช่นเคยเนาะ ก็วันนี้ก็แดดเปรี้ยงๆเลยก็5 โมงกว่าละโอ้โหแดดแรงมาก ก็ดีครับก็ฝนตกมาแดดเปรี้ยงๆแบบนี้ก็ดีดินจะได้แห้งด้วยแล้วก็จะได้ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วย นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู เขาเรียกว่ามาดูประสบการณ์จริงในการดูเกล็ดกันดีกว่าเนาะก็เราก็ไล่ดูเรื่องของเกล็ด กันมาหลายเกล็ดแล้วมาเรียนรู้กันหมดละทีนี้เรามาสาธิตการดูเกล็ดจริงจากไก่ตัวเป็นๆกันบ้างว่า ไก่แต่ละตัวเนี่ยมีเกล็ดอะไรกันบ้าง แล้วจะเป็นยังไงกัน จะไปใช้จริงได้ไหมหรือไม่ได้ หรือยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ในการดูกันเอาเองนะครับ แต่สำหรับตัวผมผมจะพูดว่าเชื่อได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็อยู่ที่ความเชื่อของคนเราแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับว่าผมจะไปพาไปดูเกล็ดอะไรกันบ้างสาธิตการดูจริงเลยนะครับเดี๋ยวจับไก่มาแล้วก็มาให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับเรื่องของศาสตร์แห่งการดูเกล็ดของไก่กันแล้วกันครับผมไปดูกันครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราจะมาดูเกล็ดกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือเนาะ ของเจ้าตัวนี้ก็ เป็นจระเข้ขบฟันนะครับก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แสงมันสะท้อนเยอะครับเป็นจระเข้ขบฟันนะครับ ลงมาไม่มีดาวล้อมเดือนนะไม่มีดาวล้อมเดือนนะครับตัวนี้ แล้วก็มาดูนิ้วนี้ที่แตกไหมไม่มีนะ นิ้วกลางมีไหมไม่มีเหมือนกันนะครับ มานิ้วนางครับอ๋อ นิ้วนางก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ไม่มีเหมือนกันมาดูข้างนี้กัน ข้างนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับแต่เป็นแค่เกล็ดจระเข้ขบฟันเฉยๆนะครับแต่ว่าขบฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็คือเกล็ดร่องไม่ลึกเนาะ แล้วก็มานิ้วนางนี่แตกไหม ไม่แตกนะครับมานิ้วนี้ นิ้วกลางก็ไม่แตกนะครับ มานิ้วชี้ดิ อ๋อนิ้วชี้มีอยู่อันนึงครับตรงนี้ครับตรงนี้แตกอยู่อันเดียวเนาะ แล้วก็ภาพรวมๆคือเจ้าตัวนี้ไม่มีอะไรเลย มีแตกอยู่แค่อันเดียวแล้วก็มีเป็นแข้งออกเป็นจระเข้ขบฟันเฉยเรียงสลับฟันปลาลงมาทั้งสองข้างเป็นไก่เกล็ดสองแถว ก็ไม่มีอะไรมากมาดูด้านหลังกันหน่อย ด้านหลังนะครับด้านหลังสำหรับด้านหลังก็ไม่มีนะครับไม่มีอะไรแตกเลย อ๋อมีตรงนี้นะครับตรงนี้อันนึงนี่อันนี้นะแตกหนึ่งอันตำแหน่งที่3นะครับนับจาก นิ้วก้อยขึ้นมา3เนาะ แล้วมาฝั่งนี้ดิฝั่งนี้มีอ๋ออันนี้ก็มีนับขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่3ครับเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับตำแหน่งเดียวกันก็มีแค่ข้างละอันก็ถือว่าใช้ได้ครับเพราะเป็นตำแหน่งเดียวกันเนาะ แล้วก็มีเกล็ดเดิมพันไหม เกล็ดเดิมพันก็เรียงไม่สวยข้าวโพดก็ข้าวเปลือกก็เรียงไม่สวยนะครับ แต่เป็นไก่ นี่นะครับเป็นไก่อ๋อข้าวโพดเรียงขึ้นมาแต่เรียงไม่สูงนะครับ ข้าวเปลือกก็เรียงสูงขึ้นมาหน่อยแต่ก็ไม่สวยเท่าไหร่ เป็นไก่เดือยใหญ่นะครับไก่ตัวนี้ ดูฝั่งนี้บ้าง เดิมพันก็ไม่สูงนะครับ เกล็ดข้าวเปลือกข้าวโพดก็ธรรมดาครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เป็นไก่เดือยใหญ่ทั้งคู่นะครับทั้งสองข้างนะครับสรุปก็คือมีก้อยแตกตำแหน่งเดียวกันอยู่ด้านหลังนะครับแค่เท่านั้นเนาะ ก็ สรุปภาพรวมๆให้ฟังก็คือไก่ตัวนี้เนี่ยก็มีแค่ก้อยแตกอย่างเดียวก็ถ้าดูจากแข้งก็บอกว่าไม่น่าจะเก่งละมั้ง อันนี้ก็พูดยากนะ แต่ไก่ตัวนี้เป็นไก่ สรีระแข้งสั้นๆนะครับแข้งสั้นๆนะเดือยใหญ่แข้งสั้นๆน่าจะ เกี่ยวกับเรื่องตีแรงตัวนี้น่าจะตีแรงนะครับตัวนี้ ครับ เดี๋ยวผมมาขึ้นรูปเต็มๆให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเป็นยังไงก็สำหรับเจ้าตัวที่เมื่อกี้เอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันดูเกล็ด ดูสรีระร่างกายแล้วว่าเป็นยังไงเนาะ ก็ขั้นแรกก็ต้องอธิบายกันแบบนี้ก่อนว่า ไก่ตัวนั้นเนี่ยในเรื่องศาสตร์ของการดูเกล็ดนะครับไก่ตัวนั้นเนี่ยเกล็ดไม่มีอะไรเลย มีแค่นิ้วชี้ข้างขวานิ้วเดียว แล้วก็เกล็ดก้อยแตกตำแหน่งเดียวกัน นับจากล่างขึ้นบนแค่เท่านั้น ซึ่งดูผิวเผินแล้วก็ ธรรมดาพื้นๆนะไม่มีอะไรเลย นะครับ ส่วนเรื่องความยาวของแข้งก็เป็นไก่แข้งสั้นๆก็เดาได้ว่าน่าจะตีแรงประมาณนี้ แล้วก็ จับเป็นไก่จับท่อนครึ่งประมาณนั้นสั้นๆ ไม่ใหญ่มากตัวหนาๆล่ำๆ คอสั้นๆหน่อย ก็ถ้าเป็นเพื่อนๆจะอ่านแบบไหน ถ้าเป็นสำหรับตัวผมเองเลยเนี่ยผมจะอ่านอย่างนี้ไก่ตัวเนี้ย จะเป็นไก่ตีแรงๆถ้าไม่ใช่ยืนก็จะเป็นม้าล่อโยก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  หัวเป็นๆ ไก่หัวเป็นๆนะผมจะมองว่าเป็นไก่หัวเป็นๆตีแรงๆ ประมาณนี้แล้วก็ไก่จะยืนหน่อยยืนเพราะว่าร่างกายมันดีมันต้องเอายืนแน่ถ้าไม่ยืนก็ต้องเป็นโยกถอดถอยเพราะว่าร่างกายมันค่อนข้างตัน การจับพม่าลักษณะแบบนี้ก็อ่านได้ประมาณนี้ แต่ เจ้าตัวเนี้ย ที่ผมมาให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยผมมีคลิปอยู่ ผมเอาไปซ้อมมาแล้วมีคลิปอยู่นะครับก็เพื่อนๆอาจจะบอกว่าโอ๊ยเกล็ดไม่มีอะไรเลยจะเก่งไหม แล้วแบบนี้จะดีไหมยังไงก็เข้าไปดูคลิปของมันเองได้เลย ที่ เพจ ไก่ชนบรรหารฟาร์มหรือว่าจะเป็น เฟซบุ๊กบรรหารกสัมพันธ์ก็ได้เข้าไปดูได้ครับสำหรับคลิปของเจ้าตัวนี้เนาะ ว่ามันดีไหม ก็จะบอกก่อนเลยว่าเจ้าตัวนี้เก่ง ตีแรงตีแม่นเก่ง เป็น พม่า25ไอ้พูดผิดพม่า75งอน25ตัวนี้ทีไก่เชิงอาชีพ นะครับตัวเจ้าตัวนี้เก่งอยู่ ครับก็คือคัดมาหลายทีแล้วก็ใช้ได้ถือว่าโอเคเลยแหละชอบระดับหนึ่งเลย นะครับก็ เป็นการสาธิตเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าไก่ไม่มีเกล็ดแตกอย่างงู้นอย่างนี้ก็เก่งได้หรือไก่มีเกล็ดแบบนี้ ก็เก่งได้เหมือนกันนะครับอย่าไปยึดติดกับเรื่องเกล็ดให้มากนะครับก็ต้องอธิบายกันแบบนี้กันก่อนเลยเนาะอันดับแรกโอเคเดี๋ยววันนี้ก็มาพูดมาคุยกันประมาณนี้คร่าวๆมาเสนอความรู้เป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับไม่เชื่อไม่ว่าอะไรกันนะครับไปดูคลิปกันก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาคอมเมนต์ผมก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่าอะไรเนาะ โอเคครับก็ไก่ชนบรรหารฟาร์มก็ มาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ